มาดูคู่เอกครับโอ้โห รักเต็มร้อยวิสูตรเจริญยนต์นะครับ พบกับทางด้านศักดิ์นรินทร์น้อยออ้วนสุวรรณ
ครับรูปร่างแม่ เห็นคนละช็อตนี่ไม่ต้องห่วงครับ
คนหนึ่งเนี่ยกางเกงแดง 165กางเกงน้ำเงิน175
อ่า แต่เดี๋ยวเวลาลองยืนดูครับ
เดี๋ยวดูนี่รอยสักไปสักมารักเต็มร้อยบอกมดกัด นี่ครับโอ้โห
กรรมการไพฑูรย์กบกลางเป็นผู้สร้างครับนี่ผู้ใหญ่พิรมครับเจริญแพทย์นายสนามมวยเทพประสิทธิ์ครับ
ครับ
เป็นผู้ถอดมงคลส่วนทางด้านของศักดิ์สุรินทร์ศักดิ์
ศัก ดิ์นรินทร์น้อย
ครับดาแปง
ดับแต่งนครบาลนะ
ครับผม
ขึ้นดอกมงคลให้ รักเต็มร้อยนี่ก็ชื่อจริงว่านายวีรยุทธ์ช่วยผล
ครับ
อายุ18ปีครับเป็นเด็กหนุ่มจากจังหวัดตรัง
อืม
ซ้อมอยู่ที่วิสุทธิ์เจริญยนต์นะครับที่แหลมฉบัง
ครับ
มีคุณนันวิสุทธิ์เจริญยนต์เป็นหัวหน้าคณะ ส่วนศักดิ์นรินทร์น้อยครับหรือนฤนาถช่างโตอายุ17ปี จากกรุงเทพเนี่ยเป็นเด็กลาดพร้าว
ครับ
เฮ้ยนี่คนบ้านเดียวกับออฟฟิศเราเนี่ย
ใช
กับส่ถานีของเรานะ
อ่า
เป็นคนลาดพร้าวครับ
ครับ
ค่าตัวรักเต็มร้อยที่ 33,000 ส่วนศักดิ์นรินทร์น้อยนี่ 20,000
อืม
เอาละครับแล้วก็ดูแลโดยแป๊ะมินบุรีครับ
สองยกแรกครับต้องบอกว่า ศักดิ์นรินทร์น้อยนี่ได้ใหญ่ครับ หมดยกแรกนี่ได้เปรียบ 5-4 ยกที่สองนี่ขยับไป 7-4 2-1 รองเลยนะครับ
โอ้โห ยาวเหลือเกิน
อืม
นะครับเอารักเต็มร้อย แม่ผมไปค่ายวิสุทธิ์เจริญยนต์นี่จนจะไป เป็นนักมวยนะ
<laughs> นึกว่าจะไปขายมอเตอร์ไซค์
ไปขายมอเตอร์ไซค์นะเปิดเป็นร้านมอเตอร์ไซค์ด้วย
อ่า
นะครับอยู่ที่แหลมฉบังร้านใหญ่ทีเดียวครับ
ครับ
ใครอยู่แถวนั้นก็ไปอุดหนุนพี่นันก็ได้ครับ
อืม เอาละครับขยับเข้าหาครับรักเต็มร้อยโอ้
โอ้โห นี่ครับอาศัยลูกเหลี่ยมครับพี่แป๊ะ
ครับ
แม่ยังเก๋าอยู่
ใช่
ฟอร์มล่าสุดของทางด้านรักเต็มร้อยที่เอาชนะน็อกนะครับปีเตอร์สขศิริพงศ์ที่พัทยาที่เทพสิทธิ์
ครับ ที่เทพประสิทธิ์นั่นแหละครับ
นะยกที่ 4 ก็ต้องบอกว่าถ่ายทอดสดทาง SMM TV ด้วยนะวันนั้น
ครับ
สำหรับรักเต็มร้อยชนะน็อกมาส่วนศักดิ์นรินทร์น้อยครับดับซ่าเดชสอเพลินจิต
อืม
เอาลูกนี้จะโดนอีกแล้วจะโดนอีกแล้วก็หล่นลงไปอีกแล้วครับศักดิ์นรินทร์น้อย
อ่า
แม่เล่นได้ชอบใจครับรักเต็มร้อยบอก
ครับ
เล่นลูกนี้ดีกว่า
แต่ต้องยอมรับครับวันนี้รักเต็มร้อยนี่สู้เลยครับตัวเล็กกว่าครับแต่จังหวะวงในนี่โอ้โหเล่นเอาศักดิ์นรินทร์น้อยไปไม่เป็นเหมือนกันครับ
ครับ เอาจับได้จับได้โอ้โหลูกนี้เอาไปเกี่ยวเชือกครับ หมดยกที่3โอ้รักเต็มร้อยครับต้องถือว่าทีมงานแก้เกมได้ดีครับ เอาหาศึกวอสุนทรนนท์นะเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงด้วย
ครับ
นะตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อมาใช้โชคอนันต์เมื่อวานแพ้มาครับที่เวทีจิตเมืองนนท์
ครับ
เอาแล้วคฤหาสน์ล่ะเป็นยังไงบ้างอะ
แพ้น็อกก็ไม่ใช่โดนจับแพ้ยกที่4ครับ <laughs> ไม่มีสภาพครับ
ครับ โดนข่าวอ่วมเลยนะพี่เซียนเนี่ย เมื่อวานไปย้อนยุคนะกับหลังสวนพันยุทธภูมิ
ครับ
เอาลูกนี้เทกแล้วโอ้ทำไมมันง่ายดายเยี่ยงนี้ครับ ยกคนทั้งคนเลยครับไม่สนใจรักเต็มร้อยมาอีกแล้วเอ้า
อ้าวตัวเองยังล้มไปอยู่ครับโอ้โหมาดูครับยกนี้ มาดูหลักเหลี่ยมของรักเต็มร้อยครับ
โอ้โห มาแล้วครับมาใหม่รักเต็มร้อย
เนี่ยครับลูกรักปีกใต้ปีกนี่แหละครับ เล่นเอาศักดิ์นรินทร์น้อยนี่ โอ้โหพยายาม
เอาไปเกี่ยวเชือกนะไม่ได้นะ แต่ยังเดินบทต่อกรรมการไปทุนกบกลางครับแยกออกมา ความเป็นไปได้นี่อยู่ทางด้านศักดิ์นรินทร์น้อย3-2นะครับ ยกที่4แล้วตีเข้าไปรักเต็มร้อยโอ้โหโดนยัดไส้ ศักดิ์นรินทร์น้อยโดนบทแบบนี้ไหวไม่ไหว แม่สไตล์นี่ไม่เหมือนเดชนะครับ
ครับ
เดชนี่ฝีมือแต่รักเต็มร้อยมวยเดินครับปล้ำเข่า โอ้โหดูครับมาเป็นเซตครับ
ครับ
รักเต็มร้อย สู้โอ้โห แม่บอกว่าใหญ่ไม่กลัวครับ มาครับตีต่อศักดิ์นรินทร์น้อยโกงแบบนี้ต้องยัดไส้ แล้วยังทำไม่ได้ครับ โอ้พี่แป๊ะดูครับ
ครับ
รักเต็มร้อยนี่ขยันออกอาวุธครับ
นั่นแหละครับแต่ก็ยังมั่นใจอยู่ครับกองเชียร์ของศักดิ์นรินทร์
โอ้โหแต่ดอกนี้โยนเข่าครับ เต็มดอกเลย เอาตีรักเต็มร้อยตีแยกออกมาใหม่ โอ้โหดูลูกเดินอ้าวแต่โดนเข่าลอยลูกนี้ดักไว้วีสะเทือน
แม่แต่เก็บอาการดีครับรักเต็มร้อย ไม่แสดงอาการออกมาให้เห็นครับยังเดินหน้าต่อครับตัวเล็กกว่านี่โดนแล้วแม่ดูครับดูอาวุธครับโอ้โห หมดยกที่สี่ครับ
เอาสะใจแฟนมวยเลยทีเดียวครับ
ต้องบอกสี่ยกที่ทำมาตอนนี้นะครับ ลืมมันไปซะ
ครับ
เพราะตอนนี้
มาเริ่มกันใหม่
มาเริ่มกันใหม่ยกนี้นะครับ
ครับยกสุดท้ายครับมาว่ากันเลยครับ
รักใครชอบ
ความเป็นไปได้นี่
รักใครชอบใครเชียร์กันไปได้เลยครับ
ความเป็นไปได้อยู่ได้ทั้งคู่ครับ
ครับผมอ้าวนี่แหละล้มลงไปก่อนแล้วครับศักดิ์นรินทร์น้อย แม่พยายามจะใช้เข่าลอย แต่จังหวะนี้ครับ โอ้ยนี่โดนเหมือนกันครับรักเต็มร้อย เข่ากับเข่า สู้กันถึงฎีกาแหละครับคู่นี้
ครับ ไหวไม่ไหวครับทั้งคู่ไหวไม่ไหว
เนี่ยครับจังหวะเข่ากับเข่าหลักเหลี่ยมก็จะดีกว่ากันแต่หลักเหลี่ยม มวยปะทะเบอร์ดีๆเนี่ยต้องรักเต็มร้อยครับ
ครับประสบการณ์ความเก่าได้แน่นอน
ครับ
วัดกันแล้วครับ
แต่ตอนนี้ครับความสดศักดิ์นรินทร์น้อยจะอย่างไรได้แถมได้ใหญ่ได้ยาวอีก
แม่พอหักล้มได้ช่วงแรกก็แกเล่นเกมรับเลยครับรักเต็มร้อย
โอ้โหเนี่ยครับ แต่ตอนนี้สถานการณ์นี่ต้องบอกช่วงกลางยกนี่ไหลไปอยู่รักเต็มร้อยนะครับ
ครับ
5-1 10-1นี่น่าจะมีครับ
มีหมดแล้วครับ
แต่ดูครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห
คู่นี้ตอนนี้แม่รักเต็มร้อยนี่กินมาแบบจนจะถึงคอหอยแล้วนะ
ครับ
กินมาจนแบบแม่เขาเรียกจะหมดจานอยู่แล้ว มาคายทิ้งซะอย่างนั้น
เหลือแต่ไข่ดาวไว้กินสุดท้าย
ผลปรากฏจะเป็นยังไงต้องดูครับจับตาดูดีๆครับ ไม่มีใครเล่นมุกจับยายก็ได้ครับ
นี่ครับศักดิ์นรินทร์น้อยไม่สนใจแล้วครับเดินหน้าลูกเดียว ได้สดแล้วครับ หมดแล้วโอ้โหโดนแข้งเข้าไป
โอ้ย เอาแล้วครับมีเฮครับอย่างนี้ดูครับ จังหวะนี้ครับต้องดูครับ
โอ้โดนเข้าไปเมื่อสักครู่นี่สะดุ้งครับ
นานโอ้โหแล้วล้มลงไปอยู่ข้างบนด้วยครับเอาแล้วครับ แม่ทางแปะมินบุรีนี่บอกครับพอแล้วครับ
มั่นใจทั้งคู่ครับออกไหน ออกไหนครับพี่แป๊ะครับเดี๋ยวดูครับ
ครับ
โอ้โหลุ้นด้วยกันทั้งคู่ครับ เอาละเดี๋ยวดูออกไหนครับคุณผู้ชมทางบ้าน กรรมการสามท่านธนดลอยู่เบิกอำนาจสายฉลาดสินชัยจุลวงศ์ รวบรวมคะแนนโดยกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับ ไปไหนชูสองมือโอ้โห
สมันเกอเสมอกันครับกรรมการให้คะแนนคนละมุมเลยนะครับสามหนุ่มสามมุมสามมุมนะครับธนดล 49-48 ครับอำนาจสายฉลาดให้แดงแพ้ครับ 48-49 ส่วนสินชัยจุลวงศ์ให้เสมอกัน 48-48 ครับ
ครับสามเสียงนี่ไม่เหมือนกันนะ
ครับ ช่วงนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับผมธนพลคงอภันธ์และกุมารดำชัยชนะทัศมีพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ